แบงค์20นะครับ พระเจ้าตากนะครับ สวยๆนะครับ ไม่ผ่านใช้แบบนี้นะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ ไม่เรียงเลขนะครับ แต่ข้อดีของไม่เรียงเลขบางครั้งนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับ เพราะว่านะครับติก็จะรันไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากมายนะครับ แต่ได้ไปแล้วนะครับ222นะครับ ขออนุญาตงดเลือกเลขนะครับแรนดอมนะครับ ใครได้แบบนี้ไปนะครับ สี่ใบนี้นะครับ เลขนี้เลยนะครับ ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ได้ไปนะครับ คุณสุรศักดิ์นะครับ จากนะครับ คุณสุรศักดิ์นะครับ จากท่าเชิงชุมนะครับสกลนครนะครับ ใบละ50 บาทนะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ เลขไม่เรียงมาแล้วนะครับ ตีก็ไม่คัดออกนะครับ เป็นร้านที่ไม่เน้นเลขนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะระบุว่าเลขขอ222นะครับ ราคาก็จะกระโดดไปเลยนะครับ ในกรณีที่อยากได้เลขตองนะครับ ใบเดียวก็คงจะ200นะครับ แต่นี่นะครับถ้าไม่เลือกเลขนะครับ แบบนี้นะครับ หยิบตามลำดับมันไปเรื่อยๆนะครับ4ใบใบละ50ก็200เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเลือกเลขนะครับ สั่งกันเข้ามาเลยนะครับ กดติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ